มากันซะ
ฮ่าฮ่า
เอามายวมเลยอะ
ฮ่า
เดี๋ยวให้ยวมมา
บ่เจ้าเอากิฟแล้วนะเอากิฟใส่ เอากิฟใส่แล้วดึงแล้วนะฮะ ว้ายตุจ่าปะลุงแล้วทูดู
แม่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 
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
สบายดีปะลุงดู มันนี่ไผมาลิ้นนะมีดานะบ่ หยัง
โอ้ย ปากน้อยห้องไหนให้
ให้ดูให้ให้ให้ได้มื้อนั้นน่ะ สบายดีทางหาเงินด้าเงินมาได้ใส่น้ำเกลือ
เอาขาปีเหมือนเอาหัวยอนลงดง เอา
เฮ้ยทางไหนมานี่ เอาทางนี้นี่ ไปบ่ไปหาเออบิวไปบ่ อะ
ไปเด้อแต่แม่ไปก็ไปนำกันโลดกูบ่ไหวเด้อ เบิ่งหน้ามาหาเบิ่ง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 แม่เบิ่งขึ้นขึ้นได้ไหม
เฮ้ย เอากระบอกกระแบกมานี่เอา
บึ้มบึ้มบึ้มมันตีโบ๊ะโบ๊ะแล้วเห็น
เอาตัวอีน้อยมานั่งไป อีน้อยมานั่งเบิ่งโทรทัศน์ไปคืนๆนี่ไป ไป เบิ่ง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 หิจับเบิ่งนี่ จับเบิ่งนี่ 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 อ่ะยืนให้ยืนยืนยืน
เป็นยังเป็นยัง
โอ้
อ่ะจับจับ
ไปให้ไปให้ลูกไปให้ไปให้ไปให้
เอาเร็ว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 อ่ะยืนยืนยืน เสียงอันนี้ได้
อีนี่จังมันเป็นยังไง มีเสียง ไม่ได้เป็นอย่างนอนโลดอ่ะ
อ่ะเห็นไหม เอ้ย ไปเฮ็ดอะไรให้หมูอุ้มนะ
โอ้ยเขาให้ลูกบ่ เขาให้บ่ นะ
เออ สาวยึงเลย
เฮ็ดอะไรลูกเฮ็ดอะไร
นม
อ้าย
เออเขาบอกนะเขาบอกยังนะ เขาบอกยังนะมาลูกบอกโอ้ยให้ให้ได้เงินมาได้เงินมาได้กินนมแล้วก็มากินข้าวแล้ว
มันเป็นสีป้อนเขา
กินแม่บ่กินแม่บ่
ตื่นมามันกินเลย
โอ้ นี่ ให้ให้ให้เงินด้วยให้เงินให้ได้ให้เงินน่ะ
อาเจ๊เลย ได้กินน้ำเพิ่นก็ให้เพิ่นตายทางกินแท้ คนน้อยนี่
เบิ่งพุงลายนะเบิ่งเบิ่ง
ทางเป็นแท้ให้เอาให้เอา
เด้จิ
เดี๋ยวนอนนี่พี่แจ๊กกันนี่ อ๋อ
เด้
เดี๋ยวนอนบ่
เอ้ยแล้วคือเพิ่นให้นะ เด้อคนหัวยังไง เอ้ยคือหัวยังไงเลยนี่นึงคนหัวยังมันนี่มันนึงคนหัวยังมันนี่มันนึงอันนี้
เอ้ย
มามานี่พอ อือ พอ เอออยากอยู่ใช่อ่ะ
อ่ะขอ
ว้าวเลย
นั่นอยากเอื้อกอยู่ว่าเอ้า ไอ้กินหนู
มาตื่นมาบ่ได้กินเลยเด้
ตีนั่นน่ะ ตีเนาะ เออบ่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 ไม่ได้ให้แม่ไม่ได้ให้ เออแม่ไม่ได้ว่าเจ้า เออ อันนี้นี่นี่อันนี้
ใช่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 มาหน่อยเร็วใช่มาหน่อยดิ
ใช่เลย เรากำลังกินนมอยู่เนาะ เออให้ได้ให้ได้ลูกหลานให้ได้
เบิ้งเบิ้ง
ให้ได้ค่ะให้ได้ดูให้ได้ให้ได้
อุ้ย เบิ้ง เบิ้งกัดเข่งมันกันนี่นี่นี่เก่งโน่นนี่ เก่งนี่โน่นนี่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 
ยังไง กินนมกินนม
อย่าแล้ว อย่าแล้วบ่
ไม่ออกมาพี่มันทอดได้ไหมเนี่ย
เบิ้ง เบิ้งอ่ะมันกันฮือ มีน้ำปากกะโลกะโลนะ
เบิ่งค่ะลูกเบิ่ง
คิดเธอบ่เอ๊ะ
มันอายกินนี่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ นี่นะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เบิ่งเบิ่งแม่ชู้กัน
พูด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 
บริมเอื้อยไปแม่นบ่เอ้ยบิวเจ้าน่ะ ฮะ
เห็นบ่
เฮ้ย
เห็นบ่
อยู่ใช่ <laughs> คายออกด้วยคายออกคายออกกินเถอะนะ
เอาบ่เอาบ่เอาบ่
โอ้ย มันเท่าหน่อยบ่ปรึ้ง ปรึ้ง
เอ้ย โถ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 
คายออกคายออกเยี่ยนะ
โถ โถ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  โถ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  โถโถโถ
เย็นดื้อ เย็นดื้อบ่เบิ่งกัดมือหน่อยก่อน ไปกินข้าวปะ แม่มๆ ปะ
กินข้าวไปลูกไป ผมถ้ากินข้าว
เบิ่ง เบิ่ง เอามันไปนะ อย่าออกบ่ ไปเชิญ ไปนาเลยไป
มันไป มันติดแม่มันได้ดิไปไม่ได้ได้แม่นะ
ไป ไป ไปนำย่าเลยไป เฮ้ย
ไปบ่
ไปซื้อนมมาเอื้อยเด้อ ได้มานี่นะ นมเพิด น่ะ <laughs> สั่งเลย คนขี้ดื้อดิ กินข้าวกะห้องกวกๆ อิ่มแล้ว ไปบ่ ไปเอื้อยบิวบ่ ไป ใช้ประตูดิ ประตูใช้ หืม ใกล้ละ ใกล้เวลาแล้ว มาจีน ใกล้เวลาสิไปฮับเอื้อยบิวแล้ว มันบ่ได้อยู่ซื่อๆ อะไรอีหยัง มันอยากให้เจ้าเลาะ
ไปทางไหน ไปทางไหน ไปทางไหน
อย่าแล้วนางบ่ไล่เฮ้ย อย่าแล้วนางบ่ไล่
จอมยุทธ
แต่ว่าเจน รับหน้าสลาเงินไปบ่ เอาส่วนแบ่งบ่ เอ้ย
ไปตลาดบ่กันกัน
ไปบ่ ไปส่งยายอยู่เฮือนถ่ะ ไปไหม
ข้ามไป ไปเอาบีพ่อหมอ
ได้เนื้อจังหน่อยนี่
ทำผู้แรกหอกะ
ออกนาบ่ นอนนาเลย
บ่ มื้อนั้นเฮือนมื้ออื่นพุ่นจะนอน
เปล่าใช่ใช่ อยู่มันคุ้มแล้วอะ <laughs> มาจีน ก่อนสิลง
สิได้บ่สิได้พ่อจินี่
เออ <laughs> อย่าเอาลาตัวสิลบมานี่ และมื้อแลนบ่แลดเนาะจีน ชวนมีอ้วนออกไปอยู่ <laughs> จักมื้อใดได้สิบ่แดดติ ไปกันพอแล้ว 4 โมง ไปยัง <laughs> ไปเยี่ยมเบิ่ง <laughs> ไปว่าเจน 4 โมง ชวนมีอ้วนออกไป เหยียบน้ำท่าหอ แล้วไปถ่ายคลิปโลกามันนั่นก็ขึ้นมา <laughs> หาเงินสิไปดำนาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าเอ้ยดีสิมา เพิ่นว่าไปใส่บาตร บอกเอ้ยดีวะ ไปบ่ ไปไหม
ไป ไปหาอยากได้กิ๊กมันหนีบผมในดำหน้ามันสิรุด
ไปบ่
บ่มีกิ๊กหนีบผม
ไปบ่เนี่ยมันยังปลูดูหลังว้ายนอนออก
ไปบ่ ขี่รถใหญ่บ่ลูก ไปกินไปบ่
สองยายเนี่ยเอาหลานไปยังซะ เดี๋ยวน้องไหาย อย่าหยอกชื่อเอาไปน้ำเน่ ยังไม่ตู้เอาบุกุ้ม
ให้สิคุ้มเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวดิเมียนอนออกแล้วฮะ
บ่
นอนมูกออกแล้ว
ผู้ใดผู้หันแน่แล้วเลยจินี่ตัวนะ
แล้วป้อนขอบเป็นไงลังท่วมแล้วนะผู้ใดแบบบ่แข็งแรงเนี่ย
ดีดงดีดงยันเข้าหน้าผากกัน
โอ้ขี้ดื้อ ชุดเลย หับนางบิวก่อนมื้อนี้กับสิไป เอาเครื่อง มาหอดเอาจากเครื่องวิตามิน กินแล้วสูงให้เพิ่นเพิ่นอยากได้ <laughs> ส่งกระปุก300,000ผู้บอกว่าบ่เอาเฮาอยากได้อยากได้เขา สั่งให้เฮาแหน่สั่งให้เฮาแหน่เอาสองรสเด้อช็อกโกแลตกับรสนม
เจนไปดำน้ำกันปะ
เบิ่งหน้าเลย เบิ่งหน้า ทีนี้ จ้าปุย จ้าปุย
บ่ได้อันนั้นเลยพักอันนั้นเนาะฝนตกใช่ไหมบ่ได้ไปเบิ่งเลยเปื่อยบ่ได้ไปจ้ะ
ดอกบัว ดอกบัวนะ บ่เปื่อยแล้วมันอยู่สูงเด้ มันเปื่อยก็เอาตัวนี้ไปใส่ต่อก็ว่าทุบในผักหอมจักฉันในผักหอมมีตู้
มีตู้บ้านแชร์ผู้หญิง
มาเลย
บ้านเดียวแต่มันก็ปลูกผักไปทางออกเลย
มาเบิ่งกัน
นี่หอม
โดนลิ้นใส่กันมันเดียวเบิ่ง จริงกันนะ ของไผ
สมหนาเพิ่นคืนนี่ปล่อยเพิ่นอยู่ผู้เดียวติเกือบหัวแตกเพิ่น เอาสาดออกเลยเอา คอกนั่นมาให้เพิ่นนั่งผู้เดียว ล้มตึงลงผู้เดียว คิ้วเอาลงข้างหน้าซะห้องอยู่ตายไปคืน
จริงกันแล้วว่าอ่านลิ้นไผใหญ่อ่ะ
กล้ายาวหลายบ่หรือว่าจักตา
อันยาวพอดีดำนะชงตา เคยบ่ชงตากันเลยโลดนะ
ต่อเลยดิ
ไม่ถ่าเนาะ
เห็นว่าอันเรามาบ้านนี่เนาะจีเจเนาะสิพ่อมัดมุนเลย ไว้ดี เจน
เออเจนตลาดบ่
ได้ปะ
3 โมง
ไปให้ไปเตรียมนมให้กันด้วยเด้อ ติมยาได้สองคนอยู่ฮะ
ไปนำเขาบ่
ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปนำเขาบ่
เงินนี่ย่าซื้อขนมกินก่อน ให้เจนนี่
ขอบใจเด้อ
เงินให้ย่าซื้อนมก่อน
ใจเด้อ
ซื้อน้อยแซ่บๆกินเด้อลงให้ลงงาเลยเนาะเจนเออบอกของย่าลูกของย่า
แม่
อ้าวฉีกได้ให้ย่า เฮิงมาหาเยี่ยมเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน
อู้จุ
ยาละยาฉีกด้วยเลยนะเงินอันนั้นยังของเอื้อยดินยังฉีกกวักรถ ซื้อน้าแซ่บๆกินลงให้ลงหน้าพอมีเฮง เต็มประตูแล้ว เต็มประตูแล้วไปไป
ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปสองสาวอยู่เพื่อน
<laughs> อย่าให้เด้อดิ ป้อมแมวเครื่องเลย
ไปบอก เบิ่งหยังอ่ะ
อยากนอนเลย
เบรกเบรกจุด
แม่หูรังแคบแท้นี่ ใช้ทิชชู่
เด็ดจะแย่มั้ย
แถบก็กดฉวยแล้วนี่นะมั้ง
ไป
ไปกันเลยไปลูกไปตลาดก่อนมานี่พี่น้องเลย
มาสิ ไปไป
น้ำประตูก่อน
พื้นดีใจ
ไปกันเล
ขึ้นกันเลย yes sir ready go ready go
ย โอ้หัวตั้งหัวตั้ง
เออ
เราบ่เห็นนานแล้ว
เออ
เรา
เอาเจนนั่งในยาเออเออบอกยาเลยไหมลูก
ไปแล้ว
ไปก็เด้อจ้ะ
บ๊ายบาย
ก็เด้อจ้ะ
เปิดนู่นเปิดนู่น
เอาไปบายบายกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายอยู่ถ่าเด้ออีเด้อ
บายบาย เขานั่งในเลยค่ะ ฟังดูละดูละ
เรางงนะว่าร้านนะบ่ได้ไปน้ำ
ไปบ่จ้ะ
ไปน้ำหม้อใช่ไหม
เอาประตูมาแล้วอันคัน มันเพิ่งไอ้สองฟองเลย เจน
ไปกันเลยไปกันเลย
ไปกันเลย วายป่าไม่เฮีย ซื้อนมซื้อเพิดให้เอื้อยแล้ววันนี้เบิดแล้ว เนาะ ใช่ไหม
ไปกันเลยเจนี่
เออหมวยจะชูเปียกเสร็จ
เออ
นอนเลย
เริ่มแล้ว เริ่มชึ่งๆแล้ว เอาเจนี่ป่ะ
เอ้าเอ้าเอ้า
เอาแบบนี้เราใส่ตัวเขียวใส่
เขาเราลำนะบ่
ระวานนะ
อ๋อ
เราไม่ดำนะ ยัน
จ้ะ จ้ะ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 
เอ้ย หมา
โอ้โอ้โอ้
อืม พอตกแท้
สีดำหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นลูกกาดำหน้า เติมพลังไปช่องกวดมานี่ <laughs> ใช้น้ำเกลือช่องกวดพี่น้องเอ้ย ก่อนสีลงหน้า
คือมีแฮงกันตีวะ
เดี๋ยวมันถึก เดี๋ยวไปตากแดดเดี๋ยวมันสิดูด
เป็นนั่นวะ
เอาน้ำไปเบิด <laughs> เติมน้ำ
ขี้ต้มสิดูดบ่
สิต้มสิดูดเอาน้ำไปเบิด
เจ
เลือดบดีพี่น้องเอ้ยต้องได้ใช้น้ำตลอดอะบ่ใช้น้ำเลยเมื่อย
เลือดเหนียวเนาะ
เลือดเหนียวเลือดนั่น กับเส้นเลือดในสมองเนี่ยไปกวดแล้วผลบาย
เส้นเลือดตีบบ่
เส้นเลือด ตีบเส้นเลือดอุดตันนี่นะ เส้นเลือดในสมองบ่ดีมาเจ็บหัวด้วย เจ็บหัววินหัว ต้องได้เติมน้ำตลอดบกได้เติมบกได้เติม
หนักเนาะ
ถ้าบ่เติม
มีบ้านละวานพอดีงามเนาะบ่ที่บ่ห่างค่ะ พอดีงามเลยมันขึ้นนี่
บ่เติมเนี่ยบ่ได้อาจินี่ บ่เติมเนี่ยบัดเป็นมาเนี่ยอาการหนักเลยนะ
อ่ะก้อยได้ดิวะ
อาก้อยแล้วไปนอนห้องหัวก็เลยขึ้น เป็นว่าอะไรจินี่นอนได้เนี่ย
อันแม่นบ่รู้บ่ อ่ะ หาไผโทรมัน ไม่ตู้จัก
เราชอบกันเนาะ